หรือเรียกง่ายก็คือเมืองได้สงบลงอันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเจ้าที่ตำรวจก็นั่งกินโดนัทไปวันๆอ่านหนังสือไปวันๆแล้วก็ไปตามล่าผู้ร้ายที่ทำผิดกฎจราจรอีกแล้วส่วน ผู้ที่ถูกจับก็ถูกกักขังไว้ในกรงเรียบร้อยแล้วนะครับ นักข่าวเจสันตุดไม้รายงาน
เฮ้ยในกล่องมีอะไรวะ เฮ้ยพี่แดกขุดออกแม่งเลย ไปเลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะเข้าไปดูสักหน่อย
เฮ้ยโจรหายไปไหน นี่ การนี้ใช่เหรอ
โจรรีบไปดิ
จะไปไหนเจ้าโจร
ไปโจรไม่
ไปไปเข้าไป
โจรวิ่งหนีดิ ทำได้ วิ่งหนีไปไหน
แกจำไม่ได้หรอก
ไม่หวังแกจะช่วยไม่ได้ชาติหน้าก็จะไม่ได้เหมือนเดิม
เดี๋ยวมันจะพินไปไหนวะ
มันแล้ว
สวัสดีครับเมื่อกี้ก็แวะไปเข้าห้องน้ำนิดหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้นักข่าวได้ทำการเผา พระได้ทำการเผาศพ
ทำไมศพยืนอยู่อะ
ไอ้เหี้ยไอ้โจ้ยถือดอกไม้
อ๋อเมื่อกี้นี้ศพมันเส้นมันอันนี้ครับมันเลยยืนขึ้นมา
นอนไม่ได้นอนไม่ได้
เนี่ยครับศพมันเส้นนี้ครับมันเลยยืนขึ้นมา
มันเช้าแล้วมันเช้าแล้ว
นอนไม่ได้
ก็นี่คือศพมันเส้นในนี้มันนะครับมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเส้นมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะทำการเผาศพ โอเคครับเราจะเผาศพหนีสิครับเดี๋ยวตาย แล้วศพก็ได้ทำการเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตำรวจครับคุณตำรวจครับ โอ้
ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการระเบิด ศพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่รู้มาทำซากอะไรแถวๆนี้ก็
แล้ว ขณะนี้โจรก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ครับแล้วทีนี้ครับ โจรจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับ
อยู่นี่ใช่ไหม
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
นักข่าวเจสันตูดไม้ดากไม้ขี้ไม้รายงานขอบคุณครับ